ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงนิ่งสงบอยู่ในเราเถิด แม้ว่าการงานและปัญหาจะคอยเรียกร้องความสนใจของเจ้าไปจากเรา แต่ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะสำคัญไปกว่าการใช้เวลาร่วมกันกับเรา ลูกเอ๋ย ในขณะที่เจ้ารอคอยเรา เราก็จะทำกิจที่ยิ่งใหญ่และดีที่สุดให้แก่เจ้า โดยการเปลี่ยนแปลงจิตใจและความคิดของเจ้าเสียใหม่ ถ้าเจ้าใช้เวลาอย่างรีบเร่งกับเรา เจ้าก็อาจจะผลีผลามและตกลงไปสู่หลุมพรางแห่งความผิดพลาดได้ ทำให้เจ้าต้องพลาดความมั่งคั่งมากมายที่เราได้วางไว้ให้แก่เจ้า ลูกเอ๋ย จงแสวงหาเรามากกว่าสิ่งของหรือพรใดๆที่เราจะมอบให้แก่เจ้า เพราะเราเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และไร้ขีดจำกัด แม้เราจะพอใจที่จะอวยพรลูกของเรา แต่เราก็เศร้าใจเมื่อพรของเราได้กลายเป็นเหมือนรูปเคารพในใจของพวกเขา สิ่งใดก็ตามที่ดึงความสนใจของเจ้าไปจากเราผู้เป็นความรักดั้งเดิมของเจ้า สามารถกลายเป็นรูปเคารพในจิตใจของเจ้าได้ แต่ลูกเอ๋ย เจ้าจะปลอดภัยจากความบาปนี้ได้ก็ต่อเมื่อ เจ้าให้เราเป็นความปรารถนาสูงสุดในชีวิตเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด เมื่อเจ้าเข้ามานิ่งสงบอยู่ในเรา จงชื่นชมไปกับของขวัญอันประเสริฐสุดที่เราได้มอบไว้ให้แก่เจ้า นั่นคือพระคริสต์สถิตในเจ้า อันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี อาเมน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโรมบทที่ สิบสอง ข้อที่สอง ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ และอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในวิวรณ์บทที่สองข้อที่สี่ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าบ้าง คือว่าเจ้าละทิ้งความรักดั้งเดิมของเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าทรงชอบพระทัยที่จะสำแดงให้ธรรมิกชนเหล่านั้นรู้ว่า ในหมู่คนต่างชาตินั้นอะไรเป็นความมั่งคั่งและข้อล้ำลึกนี้คือที่พระคริสต์ทรงสถิตในท่านอันเป็นที่หวังแห่งศักดิ์ศรีอาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ